โอ้โห สวยงามครับชุดนี้
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางช่างสุขจังพบจ้างคนทางไร แอบปองรักน้องสาวบนเขาใหญ่ พี่สุขใจเมื่อได้ยินเสียงนาง เฝ้าเมื่อมองตัวน้องบนเขาชัน จิตผูกพันทุกวันไม่เว้นว่างเธอเป็นใครอยู่ไหนนะเอวบางอยากติดตามอับนางไม่เมื่อเย็น เจ้าคนดีรอพี่ดังผีอำอย่าใจดำมัวทำเป็นล้อเล่นเสียงสะท้อนกระดอนจากเขาเป็นพี่อยากเห็นหนูเป็นนางไม้ป่า โอ้ชมยงพี่หลงแต่เสียงเธอพี่พร่ำเพ้อถึงเธอเจียนบา เหตุไฉนถึงไม่เวทนา พี่คอยหาอันหลงเสียงนาง โอ้ชมยงพี่หลงแต่เสียงเธอพี่พร่ำเพ้อถึงเธอเจียนบา เหตุไฉนถึงไม เวทนา พี่คอยหาอนงหลงเสียงนา
ขอเสียงตบมือหน่อยครับโอ้โหชุดนี้นะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ หลงเสียงนางนะคะ
อาลึงนะครับแค่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับแค่ชุดก็กินขาดแล้วนะครับแหมแต่แต่แต่ผมนี่ยังยังไม่เชื่อหรอกนะว่ามันหลงได้แค่ไหนนะครับมันต้องดูจากพวงมาลัยนะครับ
ใช่ค่ะว่าหลง
ดูจากของชำร่วยนะครับดูจาก
ว่าหลงท่าเต้นเขาหรือเปล่าใช่ค่ะ
ดอกไม้นะครับอ่านะครับ เราอนุญาตนะครับให้ให้ติ๊บได้นะครับพวงมาลัยเรายังว่างนะครับพวงละแค่ยี่สิบบาทนะครับรายได้ทั้งหมดเรามอบให้กับการจัดงานในครับ ถ้าคนไหนไม่ได้พวงมาลัยเลยก็ห้ามลงนะครับฉะนั้นต้องไปเรียกคุณพ่อคุณแม่มานะครับถ้าไม่ได้พวงมาลัยนี่ลงจากเวทียากสักนิดหนึ่งถ้าคุณครูสุวัสดิ์อยู่บนเวทีนะครับแหม อย่างน้อยต้องมีติดสักพวงสองพวงนะครับนี่นี่แหละจะเป็นหลักฐานนะครับว่าหลงเสียงนางจริงๆนะครับ
อ่าโอเคนะ
นะครับนี่นะครับมีใครจะจะติดรางวัลอีกไหมครับเราให้โอกาสนะครับอีกนับหนึ่งถึงห้าครับ
รีบรีบรีบให้ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องรีบรีบชักภาพ
รีบนะครับต้องรีบเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยนะคะเก็บภาพ
อ่าคุณครูยุพาครูยุพาแล้วหน่อยนะอ่านะครับถ้าไม่ได้ก็อดลงนะครับบอกก่อนเลยนะครับ
ลูกด้วย
มีมีคนไหนยังไม่ได้ยกมือเลยนะครับหรือถ้าไม่พอใจยกมือแบบได้อันเดียวอะไรเงี้ยเราอนุญาตยกมือได้นะครับ พอใจกันไหมครับหนูอันเดียวอันเดียวแต่เชื่อครูพออันเดียวอันนี้นี่นี่คนนี้คนนี้ญาติไม่มาเลยเหรอเอาแล้วเอาแล้ว คนนี้นี่คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนครับไม่มีคุณครูประจำชั้นคุณครูประจำ